ให้เราดื่มน้ำ แห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ เพลงน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตน้ำที่พระเยซูบอกกับหญิงชาวสมาเรียว่าเมื่อดื่มน้ำนี้แล้วจะไม่กระหายอีกเลยนะครับ วันนี้จะพูดถึงการดื่ม การดื่มนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปด เขียนสั้นๆไว้ว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ น่าสงสัยไหมครับพี่น้องว่าทำไม พระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดตอนนี้ ได้พูดถึงเอาการเมาเหล้าองุ่นมาเปรียบกับ การประกอบด้วยพระวิญญาณการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณผมอ่านตรงนี้แล้วผมก็ ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเอาสองสิ่งนี้มา อยู่คู่กัน สองสิ่งนี้ไม่ได้เหมือนกันเลยสองสิ่งนี้เป็นคนละขั้วกัน แต่ว่าในเมื่อเราอ่านในพระธรรมกิจการบทที่สองข้อที่สิบสองข้อที่สิบสามนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นการที่พระวิญญาณเสด็จลงมานะครับเสด็จลงมาประทับท่ามกลางสาวก ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเขาก็พูดถึงภาษาที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ต่างคนก็ต่างไปพูดถึงภาษาของคนอื่นแล้วก็คนที่ไม่ได้เชื่อ คนที่ไม่ได้เชื่อที่อยู่ที่นั่นก็ประหลาดใจ เขา คนที่ไม่เชื่อในการทรงสถิตของพระวิญญาณก็ฉงนสนเท่ห์และก็พูดว่า ไอ้คนพวกนี้ เป็นอะไรเขาเยาะเย้ยว่าพวกนี้ เมาเหล้าองุ่นใหม่แน่ๆเลย นะครับคือเขาเห็นคนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ เขาก็อธิบายไม่ได้และเขาก็บอกว่า นี่เมาเหล้าเนี่ยเมาเหล้าองุ่นใหม่ซึ่งเป็นเหล้าองุ่นที่ยังมีคุณภาพที่ไม่ดีนะครับ เมาเหล้าองุ่น นั่นก็เป็นสองครั้งที่พระคัมภีร์ได้เอาเรื่องของการประกอบพระวิญญาณกับประกอบด้วยพระวิญญาณนะครับกับการเมาเหล้าองุ่น มาอยู่ด้วยกัน พี่น้องครับ ความจริงความแตกต่างของการเมาสุราเมาเหล้าองุ่นกับการประกอบด้วยพระวิญญาณนั้นต่างกันฟ้ากับดินเลยนะครับ คนเมาเหล้า ก็จะถูกเหล้าครอบครอง นำเขาไปสู่ความ ไร้สติ คุมสติตัวเองไม่ได้นำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สูญเสียเงินทอง สูญเสียแม้กระทั่งความเป็นตัวเอง แต่คนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือมีพระวิญญาณครอบครองนั้น พระวิญญาณจะนำเขาไปสู่ความเจริญดีงามเขาจะมีสติรู้ตัว เขาจะถูกพระวิญญาณทำงานและเขาจะได้รับชีวิตใหม่เขาจะได้รับความรอด เหล้าองุ่นเป็นตัวแทนของ อบายมุขของวัตถุของสิ่งของ ของชีวิตบนโลก เป็นตัวแทนที่ทำให้เราเห็นถึงการมัวเมา และนำไปสู่ความไม่จีรังเลยในชีวิต ขณะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นภาพของ วิถีบนแผ่นดินสวรรค์ที่ปรากฏอยู่บนโลกนี้ พระเจ้าอนุญาตให้เรามีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตั้งแต่บนโลกนี้ พี่น้องครับขอให้ชีวิตของเรา ได้รับการดูแลโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า ตั้งแต่วันนี้ อาเมนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราพบกันตอนต่อไปนะครับ